สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องการก่ออิฐแดงนะครับ ก็ไม่เชิงนะหมายถึงว่านะครับทำไมผมถึงเลือกอิฐแดงนะครับ โครงการแรกผมก็ใช้อิฐแดง อิฐมอญนะครับ อิฐมอญอะโครงการนี้ผมก็จะใช้อิฐมอญเหมือนเดิมนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะ ก็คือหนึ่งนะครับ ลูกค้าชอบ ผมถามลูกค้าที่ซื้อเฟสแรกกันนะว่าเออพี่ทำไมถึงเลือกของผมทำไมถึงเลือกบ้านโครงการผมเพราะว่า เออ มาดูตอนก่อสร้างแล้วใช้อิฐแดงก่อดูมันมั่นคงดีอะไรเงี้ย เออดูก่อสร้างได้มาตรฐานดีอะไรเงี้ย ไม่เหมือนโครงการอื่นๆ ใช้อิฐมวลเบาเขาไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย ในความเข้าใจลูกค้านะครับ ไม่รู้ที่อื่นเป็นหรือเปล่านะ แต่ว่าที่ผมเนี่ยค่อนข้างเป็นอยู่นะครับ ว่า เออ ใช้อิฐมอญสร้างบ้านเนี่ย ลูกค้าค่อนข้าง happy กว่านะครับ happy กว่าแล้วอีกอย่างนะครับ ธนาคารประเมินให้เยอะกว่าด้วยเอ้ยอันนี้คือเคล็ดลับเลย จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าเวลาประเมินมา เขาก็จะถามเหมือนกันว่าใช้อิฐอะไรก่ออะไรเงี้ย อิฐมอญหรืออิฐมวลเบาอะไรเงี้ย เออ ก็บางทีก็เกี่ยวนะ ผมว่านะ เพราะว่าถามเขาว่าเขาเกี่ยวว่าถ้าใช้อิฐมอญเนี่ย ก็ราคาประเมินก็จะได้ดีกว่า อย่าง แล้วก็อย่างเช่นหลังคาโมเดิร์นกับหลังคาปั้นหยาอะไรเงี้ย ก็ต้องปั้นหยาอะไรเงี้ย ก็ต้องทรงปั้นหยาถึงจะได้ราคากว่าอะไรประมาณเนี้ย อ่า แล้วแล้วก็ลูกค้าเชื่อมั่น อ่า แล้วก็แตกต่างด้วย ผมว่าสำหรับโครงการนะครับ หมู่บ้านโครงการทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่นะใช้อิฐมวลเบานะครับ เพราะว่ามันเร็วนะก่อเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฉาบง่ายอะไรเงี้ย ฉาบบางด้วย เพราะว่าอิฐมวลเบามันขนาด เจ็ดจุดห้า เซนไง อิฐมอญมันแค่หกเซนอะไรเงี้ยหกเซนครึ่งอะไรเงี้ย ความหนามันนะนะ มันต้องฉาบเยอะหน่อย <laughs> นะครับ อันนี้คือข้อดีนะผมว่าดีนะ แล้วก็ทำให้เราแตกต่างจากโครงการใหญ่ๆด้วย แต่ว่าช่างอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก่อช้าค่าแรงอาจจะแพงหน่อยอะไรประมาณเนี้ย อิฐอิฐมวลเบาอาจจะตารางเมตรละร้อย อันนี้อาจจะตารางเมตรละร้อยสามสิบร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเผลอๆก้อนเล็กช่างก็ไม่ค่อยอยากรับด้วย อะไรเงี้ย แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวอีกอย่างนะ ผมว่ามันสวยกว่า อ่า หมายถึงว่าตอนก่อนะ หมายถึงว่าตอนก่อแล้วยังไม่ได้ฉาบอ่ะ ผมว่ามันสวยกว่าอิฐมวลเบา ลองเทียบกันอะลองสังเกตดูนะ บ้านไหนที่ก่ออิฐแดง แล้วก็บ้านไหนที่ก่ออิฐมวลเบา ลองถ่ายรูปมาเทียบกันอะผมว่าบ้านที่ก่ออิฐแดงอะหมายถึงว่ามันมีมันมันสวยกว่า หมายถึงว่าลายมันอะแต่ว่าฉาบมาแล้วก็เหมือนกันนะ ฉาบไปแล้วมันก็ไม่เห็นอิฐหมายถึงว่าตอนที่เห็นอิฐอ่ะ ผมว่ามันสวยกว่านะครับผมว่าเออมันดูแบบ มั่นคงภูมิฐานแล้วก็ดูสวยกว่าอิฐมวลเบานะ นะครับแล้วก็ประมาณนี้ <laughs> ที่คิดได้นะครับ ก็ลองดูนะสำหรับใครที่กำลังสร้างบ้านอยู่เองหรือว่าสร้างบ้านขายนะครับถ้าสร้างบ้านอยู่เองก็ถ้าเป็นผมผมก็อาจจะใช้อิฐมอญเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูแล้วเจาะเจออะไรเนี่ยมันมั่นคงนะ เจาะยึดอะไรเนี่ยมั่นคงไม่เหมือนอิฐมวลเบานะครับมันหลวมอะไรเงี้ย นะครับก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ลูกค้าก็ทำให้แตกต่างด้วยตัดสินใจซื้อของเราง่ายขึ้นด้วย นะ นะครับก็ลองไปคำนวณวิเคราะห์ดูนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ